นะครับ วันนี้เรามาเปิดรอกจีนครับ ก็สั่งมาให้หลานนะครับตัวนี้ ราคารอกเนี่ยร้อย น่าจะร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วก็ประมาณสองร้อย นิดๆ ไม่เห็นแจ้งราคาเลย ก็ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยแปดสิบกว่าบาทนะที่ผมสั่งมา สั่งมาจาก TikTok นะครับ แล้วก็รวมค่าส่งรวมอะไรแล้วก็อยู่สองร้อยยี่สิบบาทครับ <coughs> นี่ครับเป็นรอกยี่ห้อ อะไรวะเนี่ย ดีเลยอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> รอกเบอร์สองพันนะผมสั่งมานะครับ โอเคมาดูข้างในกัน มันเป็นรอกราคาประหยัดนะเนาะก็ตัวละสองร้อยกว่าบาทเอ้ยร้อยแปดสิบกว่าบาทนะโอ้โห งานโคตรดีอะ ขา ขาเป็นขาแบบ อืมเป็นขาเสียบนะครับ อืม อันนี้เป็นเบอร์สองพันนะครับที่ผมสั่งมา เป็นสปูลลึกนะ ก็เบาๆอยู่นะไม่หนักมาก <coughs> เดี๋ยวผมชั่งให้ดูนี่มี เป็นชั่งน้ำหนักอยู่ ชั่งเลยแล้วกัน ชื่อ สองร้อยยี่สิบสามกรัมนะครับ เป็นเบอร์สองพัน นอบก็จะเป็น อืมนอบเป็นฟองน้ำฟองน้ำแบบแข็งๆอ่ะ ก็ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับหนืดๆนิดนึง แต่เดี๋ยวหยอดน้ำมันไปน่าจะน่าจะพอช่วยได้ สปูลเป็นอลูนะครับ เป็นโลหะนะครับสปูล ส่วนฝาปิดก็เป็นพลาสติกนะครับ ก้านตัวนี้ก็จะเป็น มาหมาอัดวิดีโออยู่อะ เสียงเพลงมันเข้าวิดีโอ นี่แหละฟังเพลงไทยไปด้วยนะ เนี่ยก็โอเคนะใช้ได้แหละดีดีดี นะครับเราก็สั่งเอาไว้ให้หลาน ไว้ให้เด็กๆตีลูกๆหลานๆตีเล่นนะ คลิปเสียงก็จะประมาณนี้ ชื้อชื้อ มันก็ยังมีช่วง ช่วงช่วงว่างระหว่าง ระหว่างตัวล็อกนะครับ ก็ตามสภาพตามราคาแหละครับ แต่ว่าผมว่าราคาเนี้ยคุ้มค่านะ ถ้ามันพังก็ไม่เสียดายร้อยแปดสิบกว่าบาท โอเค ไว้ไปตำกันนะครับ นี่ยี่ห้อนี้ใน แอป TikTok นะครับ ชื่อผมก็อ่านไม่ออก <laughs> ไปหาแล้วกัน โอเค ขอบคุณครับ